มาเปิดครัวยามแลงกันค่ะทุกคน สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องป้องปาย หลังจากที่สิริลงคลิปตามสั่งตามใจไปแล้วมี
ก็
เอฟ ซี หลายๆคนเนาะค่ะพี่น้องขาเขามาคอมเมนต์ให้กำลังใจสิริหลายบักคักเลยค่ะสิริก็อยากสิขอบคุณขอบใจพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้าที่คอยให้กำลังใจและสนับสนุนสิริมาตลอดมื้อนี้สิริก็สิมาเปิดครัวยามแลงเด้อค่ะพี่น้องขารอบนี้ก็บ่ได้ขายดอกค่ะสิริก็สิเฮ็ดตามสั่งตามใจให้คุณสาของเฮากินข้าวไปเฮ็ดงานเนาะค่ะพี่น้องขาเนื่องจากว่ามื้อนี้คุณสาของเฮาบ่ได้หยุดเนาะจ้าฝั่งทางเพิ่นก็สิไปเฮ็ดงานแบบปกติเด้อค่ะพี่น้องค่ะตามสั่งตามใจของเฮาแลงนี้ก็สิตามใจแม่ค้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะที่แรกลูกค้าคนนี้เพิ่นก็ขอมาว่าอยากกินหมึกผัดไข่เค็มเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่สิริก็บอกมาว่าอยากเฮ็ดกะเพราหมูกรอบเนาะจ้ารอบนี้ก็ต้องตามใจแม่ค้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะเว้าแล้วก็อยากหัวคุณสาคักเด้อเพิ่นก็แซวสิริมาว่าไสละว่าตามสั่งตามใจเอาก็ตามใจแม่ค้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็อยากเฮ็ดกะเพราหมูกรอบย้อนหยังว่าติก็ย้อนว่ามันเหลือจากเฮ็ดตามสั่งขายเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันใดที่มันสิเสียถิ่มก่อนเฮาก็ต้องเฮ็ดกินก่อนเนาะจ้าตกมาแลงนี้หมูกรอบของเฮาก็บ่ค่อยกรอบแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะสิริก็เลยสิเอามาอุ่นอีกรอบเนาะจ้าก็ย้อนว่าตอนเช้าสิริก็ทอดไว้ตั้งแต่หกโมงเด้อค่ะพี่น้องค่ะแต่ถ้าให้ถามว่ามันยังกรอบบ่มันก็กรอบอยู่เด้อค่ะแต่ว่ามันกรอบหน่อยกว่าวังเช้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วมื้อนี้สิริก็สิเฮ็ดให้คุณสาทั้งกินทั้งห่อเด้อค่ะพี่น้องค่ะห่อเขาไปกินเองแบบนี้ก็สิได้ประหยัดลงไปหลายบาทอยู่เด้อค่ะในส่วนของตามสั่งตามใจที่เฮาขายบ่เบิดก็บ่ต้องห่วงเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าจังใดแล้วก็ได้เฮ็ดกับข้าวกินคือเก่าหั่นล่ะค่ะมันก็บ่มีอีหยังที่ต้องเสียถิ่มซื่อๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะบาดนี้สิริก็สิพามาผัดกระทะแรกอีกคือเก่ากระทะแรกของเฮามื้อนี้ก็คือกะเพราหมูสับเด้อค่ะพี่น้องค่ะในส่วนของกะเพราหมูสับก็สิห่อให้เพิ่นไปกินข้าวเที่ยงเนาะจ้าก็สิเป็นมื้อเที่ยงคืนเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่สิริก็สิห่อใส่กล่องแบบนี้เลยจ้าคุณสาของเฮานี่ก็กินง่ายๆอยู่ง่ายๆคือกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพียงแค่ว่าเพิ่นบ่กินเห็ดนั่นเองจ้าตัดภาพมาเบิ่งกระทะสองกระทะใจของเฮาเนาะค่ะกระทะที่สองของเฮามื้อนี้ก็สิเป็นกะเพราหมูกรอบเด้อค่ะพี่น้องค่ะแล้วในส่วนของน้ำซอสก็สิมี
ค่ะ มือ ค่ะ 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 จ้า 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 ค่ะ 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 จ้า ค่ะ
เอฟ ซี หลายๆคนเนาะจ้าเพิ่นก็ถามสูตรมาสิริก็เคยเฮ็ดน้ำซอสลงคลิปไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็สิเป็นคลิปพุ่นละประมาณเดือนที่แล้วพุ่นละค่ะพี่น้องค่ะก็ย้อนขึ้นไปเบิ่งกันได้เลยจ้าแล้วในส่วนของรอบใหม่ถ้าสิริได้เฮ็ดอีกก็สิมาทายสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะและแล้วตามสั่งตามใจแม่ค่ะก็เรียบร้อยแล้วค่ะบ่แม่นตามใจลูกค้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือตามใจคนเฮ็ดล้วนๆเลยค่ะบาดนี้สิริก็สิมาเตรียมจัดเสิร์ฟจัดใจให้คุณสาของเฮากินข้าวไปเฮ็ดงานเนาะค่ะพี่น้องค่ะและแล้วฝีมือของสิริสำหรับคุณสาก็ยังแซ่บคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะพอได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สิได้เวลาคุณสาของเฮาเตรียมตัวไปเฮ็ดงานกันเนาะจ้าและนี่ก็สิเป็นห่อข้าวน้อยหอยสังที่สิริเฮ็ดให้เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะห่อข้าวไปกินเองแบบนี้ก็ประหยัดได้หลายบาทอยู่เด้อค่ะอย่างน้อยๆก็สิได้เสียแค่ค่าขนมเนาะค่ะพี่น้องค่ะหลังจากที่คุณสาของเฮาไปเฮ็ดงานวิทย์แล้วสิริก็ยังคงเข้าครัวต่อเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็ย้อนว่าน้องชายคุณสาเพิ่นสิมากินข้าวนำจ้าเพราะว่าสิริก็ได้โทรบอกให้น้องมากินข้าวเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็อยากโชว์ฝีมือแม่ค่ะป๊าโชว์ฝีมือว่าซั่นพี่น้องขาก็บ่แม่นดอกจ้าสิริก็อยากให้น้องได้กินนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะสิริก็อยากให้เพิ่นมาซิมรสทรงรสชาติเนาะค่ะพี่น้องขาว่ารสชาติที่เฮาสิเฮ็ดขายต่อไปมันสิเป็นจั่งใดหลายคนมาซิมนำกันก็สิได้ซอยตีซอยหยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วเมนูตามสั่งตามใจของน้องมื้อนี้เพิ่นก็ขอมาว่าขอกะเพราหมูกรอบทั้งสองเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็จัดให้เลยค่ะก็สิจัดให้ตามคำขอของน้องเนาะค่ะพี่น้องค่ะส่วนของคุณสามก็สิมีน้องอีกสองคนเด้อจ้าคุณสาของเฮาก็สิเป็นคนที่สองแล้วตามสั่งตามใจของเฮามื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะค่ะของเฮาก็นั่งแบบ
มา จ้า และ ค่ะ ค่ะ จ้า ค่ะ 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 จ้า ค่ะ ขา หลาย และ สิริ ใน และ ลูก
วี ไอ พี กันเลยจ้าสิริก็ถ่ายให้เบิ่งซ้ำนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าน้องทั้งสองเพิ่นยังเขินกล้องสำหรับมื้อนี้สิริก็สิฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าคลิปหน้าเฮาก็มาพบพ้อกันใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะสิริก็ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อค่ะที่คอยสนับสนุนสิริมาตลอดสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า